สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Aom-amp ค่ะ
ไข่
พี่อันค่ะ
โอเค
วันนี้ Aom-amp จะมาทำแกงจืดกระดูกหมูกันค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมก่อนนะคะ ต้นหอม ตำลึง ซีอิ๊วขาว รสดี วุ้นเส้น กระดูกหมูค่ะ
ใส่อะไรไหมคะกระดูกหมู
แล้วก็เครื่องปรุงพริกไทยรสดี อันนี้หนูไม่ใส่ค่ะ เพราะมันเผ็ด อันดับแรกใส่รสดีก่อน
อ่ะ ให้ให้พี่ใส่ให้ค่ะลูก มันร้อนใช่ไหมคะ ระวังนะ เปิดฝาก่อนหม้อมันเดือดแล้ว ให้พี่อันเปิดฝาก่อน
ใส่สองก้อนเลยเหรอคะแม่
ใส่ไปสองก้อนเลย เบาๆลูก โอเค อุ้ย อ่า เก็บไว้ทิ้งด้วยนะ ใส่อะไรได้คะนี้ตอนนี้หม้อเดือดแล้ว เอากระดูกหมูลงเลยค่ะ
แม่กระดูกหมู
ให้พี่อันเอาลง
พี่อันเอาลงให้หนูหน่อย
อ่า ยกให้พี่ค่ะ
หมดเลยไหม
หมดไหม ลองดูดิ น้ำเราเยอะป่ะ
ครึ่งหนึ่ง
ทำไม ทำไมวันนี้อยากกินอ่ะ ทำไมอยากกินคะแม่วันเนี้ย เพราะอะไร
หนูไปถอนฟัน
ตอบไปเลยหิว
<laughs>
หิว
ไปถอนฟันแล้วมันเป็นยังไง
หนูไปถอนฟันเมื่อวานนี้หนูก็เลยปากเป็นแบบนี้ค่ะ
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ก็ปิดฝา เดี๋ยวเรารอให้หม้อมันเดือดก่อน ไม่คนนะ เดี๋ยวมันจะค่ะ
ใส่นี้เลยไหม
ปิด ปิดฝาหม้อไว้ก่อน
แม่ค่ะเมโลดี้ละลาย
เดี๋ยวตอนนี้พวกเรารอให้หม้อเดือดก่อนนะคะเราค่อยใส่ส่วนผสมอื่น
ประมาณ ต้มประมาณกี่นาทีนะ
ๆสิบห้า
อ่า สิบห้านาที เดี๋ยวเราดูอีกทีนะ
อะไรนะ
เราต้องทำเอาไอ้นี่ออกนี่
เอาฟองออก เราต้องเอาฟองออกเพื่อให้น้ำมันใสค่ะ
ค่ะค่อยๆช้อนฟองออก เออ เพื่อให้น้ำมันใสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราต้องเอาฟองออกค่ะ
ช้อนได้ไหม
เพื่อที่จะทำให้น้ำใสค่ะ
ใช่ ค่อยๆตักออก ตักฟองอย่างเดียว อย่าตักน้ำซุปออก
รู้แล้ว
<laughs> ใครจะชิมคะเนี่ย
แม่
ให้เพนชิมก่อน แล้วค่อยให้แม่แล้วค่อยให้หนู
มีอันชิมก่อน เหรอ แม่มีหน่วยกล้าตายนะ ฟ้าไง พี่อันไง <laughs> เออ ตักบางๆ เอาฟองอ่ะลูก พึบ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 
ซุปออก
เออ น้ำซุปออกหมดแล้ว อ่ะ แล้วต่อไปเราเอาอะไรใส่
เอารสดีได้ไหม
อ่ะ รสดี ใส่หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนแค่นี้ได้ไหม
น่าจะได้แหละ เราไม่กินเค็มอ่ะ เอาใส่ไป ให้พี่อันใส่ มีอะไรอีกคะ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ขาดไม่ได้เลย
เทวุ้นเส้นใส่ไหม
เทลงไปเลย เดี๋ยวก่อน วุ้นเส้น
อันนี้ใส่
อื่นๆ เอาสุดท้ายเลยลูก เอาปิดฝาหม้อไว้ก่อนคราวนี้ รออะไร รออะไรครับคราวเนี้ย
อืม
รอเดือด
รอเดือดค่ะ ส่งเหงาเรามาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นกันค่ะ
อืม ไหนพี่อันดูจิหม้อได้ยัง
โมน่าจะได้แล้ว
อ่า ได้แล้วเติมเลยครับ
อันนี้ใส่ได้ก่อนนะ
ใส่อะไรอ่ะ
เครื่อง
ผัก
แกงจืด
ผักตำลึง อ่าใส่เข้าไป ใส่ลงไปเลย
แค่นั้นไม่พอ
ใส่หมดเลย
เดี๋ยวหนูเทเอง
เฮ้ย
ตำลึง
ผักตำลึง
ใช่ ใส่หมดเลย
ตาผักตำลึง
โห Aom-amp ใส่หมดเลย โอ้ my god เดี๋ยวมันก็ยุบลง
แม่นี่ แม่ใส่นี้ต่อไหม
เหลืออะไรอีกอ่ะ ยังไม่ได้ใส่อ่ะ ใส่เข้าไปให้หมดเลย
อันนี้กับอันนี้
แล้วก็ปิดฝา
ใส่หมดเลย
โอเคได้
ใส่ให้หมดเลยเทลงไปเลย
วุ้นเส้นใส่ไหม
ใส่
ใส่เลย
ใส่โอเคใส่ให้หมดเลย
ต้องใส่ให้หมดสิแอม
ใส่หมดเลยนะ
โอ้
แล้วโรตี
no
เหลืออยู่
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ คุณแม่ว่าน่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวรอรออะไรคะนี่
รอหม้อ
รอมาเดือดแป๊บนึงใช่ไหม
ตำลึงตำลึงตำลึงลึงลึง ตำลึง
ตอนนี้ได้ยัง
ตอนนี้ได้แล้วค่ะผักเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ เออ ชุบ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  ไหนลองสิ ลองสิ
กินหน่อย
ลองตักชิมน้ำซุป เอาตักใส่ถ้วยก่อนสิครับ
เอาเอาถ้วยแอมมาสิ
<laughs> เดี๋ยวพี่อันจะตักให้ เอาชิมน้ำซุปก่อน ชิมน้ำซุปก่อนทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวพี่อันค่อย
ชิมด้วย
เฮ้ย เอาตักใส่ถ้วยครับ มันจะร้อนลูก เอา ไม่รอแล้วนะคะ ดู อุ้ย อร่อยไหม ไหนไหนไหนตักใส่ถ้วยให้ดูหน่อย
เค็ม
เค็ม <laughs> เอาจริงดิ อืม ต้องเติมน้ำแล้วล่ะ
โหโหโห
เอาเอาหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ฮึบ โอ้โห สุขอนามัยดีมากเลยลูก <laughs> Aom-amp เลื่อนถ้วยไปเลยค่ะ โอ้โหดูของพี่อันซะก่อน พี่อัน มันเยอะเกินถ้วยแล้ว ดูจิดูจิ อืมไหนดูจิดูจิ โหดี อร่อยไหมคะ
อร่อย
รสชาติเหมือนน้ำซุป
กินได้เลยเหรอคะ กินได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้เลย
อืม ผักพอไหม
หืม
อืม เราลืมใส่อะไรหรือเปล่า คราวหน้าต้มเราต้องลืม ไม่ลืมใส่เห็ดหอมเนาะ
อืม
ใช่ปะ เออ ถ้าใส่เห็ดหอมมันน่าจะอร่อยมาก เดี๋ยวแม่ขอชิมหน่อยได้ปะ
อะไร
ไหน ดูสิ ไหน Aom-amp ตักมา อืม โอ้พี่อันมันก็ไม่ ไม่เค็มหรอกลูก ค่อนข้างจืด ตกลงอร่อยไหม <laughs> ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
หกสิบห้าเต็มสิบ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกลาเพื่อนๆกันก่อนดีกว่าวันเนี้ย ค่ะ
หมูเหนียวมากกัดไม่ขาดเลย
อ้าว แสดงว่าเรายังต้มนานไม่พอถูกไหม
อือฮึ
เพื่อนๆต้องต้มไว้นานกว่านี้หน่อยนะ ให้ให้กระดูกหมูมันเปื่อยอ่ะ หมูมันก็จะ จะได้กินง่ายๆ เอ้า เร็วๆ เอา ปิดก่อน ปิดก่อน สวัสดีครับก่อน แล้วก็พบกับพวกกันใหม่
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ให้ช่อง Aom-amp กับเฮียนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย พี่อัน <laughs> กินไม่หยุดเลย
อ๋อ
<laughs>